ฮัลโหล เยี่ยมเลย
เฮ้ยไม่ใช่เมื่อกี้ไม่ใช่สภาพนี้
ครับพี่
เมื่อกี้ไม่ใช่สภาพนี้ มึงหลอกลวงประชาชนละ
<laughs> สวัสดีครับ ตอนนี้เราถึงไหนพี่บามตอนนี้เรา
ฮะ มาเตอร์สอด
อะไรนะพี่
มาเตอร์สอด
มาทดสอบ
ครับผม เพราะว่าถ้า คุณซักผ้าเสร็จคุณต้องมานะครับ ซักผ้าเสร็จต้องมา
ทำไม
ตากครับผม
โอ้
นี่เราอยู่ที่ แม่สอดจังหวัดตาก
ชื่อร้านอะไรฮะร้านอะไรครับผม
มาเล่น ฮับ105
ไม่เคยมากันเลยนะครับ
โอ้ไม่เคยเลย
ที่นี่แม่สอดครั้งแรก
เป็นการนั่งรถโคตรไกลเลยอะ
บ้านแรกกี่โมงนะวันนี้
อ่า
4:30
ตี 4:30
บ้านแรกตี 4:30ที่บ้านคิวใช่ไหม
ที่คิวแล้วก็
แล้วก็มาเฟ้น
ยาวเลย
แล้วก็มาปาล์มแล้วก็มาตี 4:30อ่ะสตาร์ทบ้านแรกตี 4:30มาถึงนี่ เกือบบ่ายสอง
ไม่อยากถอดแว่นเลยเดี๋ยวเห็นขี้ตา
<laughs>
ขึ้นรถมาปุ๊บหลับ
คือจริงๆแม่สอดอ่ะก็มาเครื่องบินได้แหละ
ยาวเลย
แต่ว่าค่าตั๋วค่อนข้างแพงค่อนข้างแรง
แพงมาก
ก็เลยคุยกับเจ้าของร้านว่าเป็นงั้นเป็นรถตู้กันมาแล้วกันก็ช่วยเจ้าของร้านประหยัดด้วย
ผมดูก็4,000 ใช่ครับ แต่ก็ดีนะ
ก็ดีฮะก็ดีก็นั่งรถกันมาหลับกันมายาวๆ
หลับอย่างเดียว <laughs> หลับอย่างเดียวเลย
ไอ้เฟนนี่มันหลับยาวเลยนะใช่ไหมปาล์ม
ใช่ครับหลับยาว
เขาจอดกัน 2-3 รอบไม่ยอมตื่นเลย
เพราะ ไม่ตื่นลงไปห้องน้ำเลยแล้วก็บอกว่าเฮ้ยทำไมถึงเร็วยังเลยบ่ายโมงครึ่งไม่อยู่ได้ไงพี่ไม่ตื่นเลยครับเราเป็นคนเดียว
คือ มาตื่นตอนแบบว่าจะถึงแล้วอีกประมาณ5 นาทีจะถึงแล้ว เยี่ยมไปเลยฮะ ร้าน Hub-105 นะครับ
นานให้
โอ้ย ต้นนี้เรียกว่าต้นอะไรอ่ะ
ต้นไม้
อ๋อต้นไม้นี่เอง
ต้นไม้ปกติ
ต้นใหญ่มาเริ่มเลยครับเนี่ยอยู่กลางร้านเนี่ย
ที่ กรุงเทพจะไม่มีครับอย่างงี้
กรุงเทพไม่มีฮะ
ครับผม ก็เป็นต้นไม้แน่
ถ้าผมเรียกไม่ผิดน่าจะเรียกต้นฉำฉา น่าจะ
ต้นอะไรนะ
แต่ยังไงมันก็ ต้นไม้แน่ๆ
Hey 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 check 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 one two.
เรียกโอ้ ต้นใหญ่มันเริ่มเลยอ่ะ น่าจะเป็น100 ปีแล้วมั้งเนี่ย
Hey.
แม่สอดมีฝรั่งด้วย
ถูกรู้ป่ะพี่
แม่สอดมีฝรั่งด้วยเฟ้นบอกแม่สอดมีฝรั่งด้วยจริงครับ
ถูกรู้ป่ะเนี่ย ถูกรู้อ่ะ
ปาล์มเช็คใหม่
เฟ้นรู้เปล่าว่าที่นี่แม่สอดนี่เขาติดกับพม่า
รู้
เป็นเมืองชายแดน
รู้
แล้วเนี่ย
ใส่เอียร์ป่ะเนี่ยพี่
แล้วข้ามไปพม่าเนี่ยเจอคาสิโนเลยนะ
โอเค สวัสดีครับ
ไปไหม
ต้องถามพี่บา
สวัสดีครับ
<laughs>
พี่ตู้สวัสดีครับ
ถามพี่บา
สวัสดีครับพี่ตู้
เมื่อกี้พี่เอก็ลองถามปาล์มแล้วไอ้ปาล์มมันไม่ปฏิเสธนะ
ฮัลโหล สวัสดีครับ
ปฏิเสธแล้ว
คือไม่ได้บอกว่าจะไปหรือไม่ไปแต่ไม่ได้ปฏิเสธ
สวัสดีครับพี่ตู้ two two
ไปแน่
low low hi come on yes thank you care two เช็คไมค์ครับเช็คไมค์
เอาเช็คใหม่เช็คไปกันแบบนี้ฮะ
เช็คไมค์ฮะ low two นี่เช็คปกตินะแล้วเช็คแบบว่านักเลงอาจจะเป็นอีกแบบ
แบบไหนฮะ
low two เช็คเช็คใส่เสื้อสีอะไรอ่ะฮะ เข็มขัดมีเปล่า
ไม่มี
เหรอ
อ๋ออันนั้นเช็คแบบเทคโน
เช็ค เช็คทิ้งโน้
เช็คไมค์ครับเช็คไมค์มอนิเตอร์
two โอ้ ซ้อมเพลงเล่นมันเด็ก
ไม่มา
Nobody could that for me. In everything you know my heart is something coming from. Oh, that is enough. You better say about this world, and you will come around.
จบ sound check แล้วก็มากินข้าวกันต่อ นี่ยังไม่ได้เข้าโรงแรมเลยนะเนี่ย กินข้าวส้มตำส้มตำป้าพร ส้มตำป้าพร ก็เจ้าของร้านที่เราจะไปเล่นวันนี้เขาแนะนำมาให้มาร้านนี้ ไปกินข้าวกัน เคยกินไหมฮะส้มตำกินได้ไหมฮะ
กินได้ครับแต่แม่งจะกินส้มตำอยู่เป็นมะละกอแล้วโตขึ้นก็ไม่กินแล้ว
มา
กินอย่างอื่นแทนคือกินลาบได้ครับ
เผ็ดนะ
อะไรสั่งลาบไม่ใส่พริกครับ
ไม่ใส่พริก
ใช่ครับแต่เพราะว่าให้เขาใส่ใจแทนครับ
มันไม่ใช่ลาบนะคะอย่างนั้น อ๋อ ส้มตำป้าพร โอ้แม่สอดนี่มีปลาคาร์ฟด้วย อุ้ยตรงนี้เย็น ตรงนี้ร่มรื่นมากเย็นมากมีบ่อปลาคาร์ฟด้วย บรรยากาศร้านป้าพร ดีจังเลยอ่ะ ที่ร้านส้มตำนะฮะ มาแล้วฮะอาหารของเราวันนี้
ผมครับพี่
ส้มตำถาดเบ้อเร่อเลย เทียบกับหน้าเฟ้น
อะไร อ๋อ
มันเกี่ยวกับมีใหม่ไม่มีใหม่
น่าจะครบแล้ว
มาเลยพี่ไข่เค็มไข่เค็ม
เอาที่พูดไปเมื่อกี้ลงเข้าไปแล้วฮะลงไปเลย
อ่านไปหมดแล้วครับอ่านหมดแล้ว
นี่ member เหรอ
ไอ้น้องมาใหม่เลยอ่ะ
ตอนไหนละ
จบไปครับ กับ
Big Mouth
การกิน <laughs> นี่คือแบบท้องทุกคนนี่ถ้าดูพุงนี่ <laughs> หลามทุกคนอะ
หมดนะฮะหมดนะเคลียร์นะฮะเคลียร์
หัวหน้าผม
ไม่เคลียร์อันนี้ไม่เคลียร์อยู่พี่เปี่ยมสั่งมาแล้วก็ไม่ยอมกินให้หมด
หัวหน้าผมยังไม่อิ่มเลยพี่
เออ
ดูฝั่งผมครับเก็บเรียบเลยครับ
นี่ครับเดี๋ยวต่อไปเราไปโรงแรม
ไปกินข้าวเสร็จแล้วกลับเข้าโรงแรมกันครับ เรียบร้อยอย่างอิ่ม เปิดประตูดิ
พี่ตูเบอร์อะไรพี่
หวยออก921นะฮะ งวดนี้921นะครับ
ตรงนี้ดิตรงนี้ดิ
ไปรับประทานเบียร์ได้นะครับ
ตรงนี้ เอาจริงเหรอพี่
เดี๋ยวเอาไปแช่เย็นให้ก่อนครับได้เย็น
ประมาณนี้ประมาณนี้ แหมโยนเลยนะโยนกระเป๋าจองเลย นี่นะฮะ ช่วงเวลา ประมาณ ทุ่มหนึ่ง จริงๆเราเล่น 3 ทุ่มครึ่งนัดออกจากโรงแรมประมาณ 3 ทุ่มนะฮะตอนนี้ทุ่มหนึ่งรอเวลาอีกนานเลยดูนะเขาทำอะไรกัน คนพวกนี้เขาทำอะไรกันครับ ดูฮะ ดูคนพวกนี้เขาทำอะไรกันครับ เนี่ยอะไร มีเวลาว่างก็ไม่ยอมพักผ่อน ดูนะ มีเวลาว่างไม่ยอมพักผ่อนนะมานั่งแบบว่า แทนที่จะหลับจะนอนเอาเรี่ยวเอาแรงไปทำงานนะ ดูไอ้พวกนี้เนี่ย หัวหน้าเปี่ยมนำป่ะเนี่ย เป็นคนนำใช่ไหม ทะเลทลาย บรรยากาศชิลมาก
งั้น ฝากให้ดูแลหน้าที่หลักคือกีตาร์เปล่า
นี่ข้างล่าง โรงแรมนี้บรรยากาศชิลๆนะครับ มีประมาณไม่กี่ห้องเองเขาบอกมีอยู่8ห้องเต็มที่
ก็ไหนครับ อุ้ย ถึงร้านแล้วครับผม
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็วันนี้ก็ ต้องฉีดน้ำหอมนิดหน่อยนะฮะ
ครับ
เพราะว่ามาต่างจังหวัดแล้วก็ ไกลบ้านนิดนึง ก็เผื่อว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
กูหมายถึงบอกว่าโชว์จะได้มั่นใจในการร้องเพลง สร้างสรรค์งานศิลปะอะไรอย่างนี้
เล่นกันเองนะ
คิดว่าไงฮะ
ผมว่ามันมี
มันมีอะไรฮะ
คือถ้าไม่อยู่กับพวกเรามันมี
เนี่ยขอรูปพี่ไว้ด้วย
บรรยากาศก่อนเล่นนะครับ สว่างสว่างหน่อย คนเต็มโต๊ะเต็ม ตอนนี้ประมาณ5 นาทีก็ 3 ทุ่มครึ่ง ใต้ต้นฉำชายักษ์ มีตรงนู้นนะมีตรงนู้นนะมีเขาทำเป็นป้าย FC คนนั้นคนนี้มาเต็มเลย อยู่ตรงกลาง
ที่เธอค้นหา แค่เพียงสบสายตา ใครจะเข้าใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว หยุดชีวิตอยู่กับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุด ฉันที่ข้างในมีเพียงแค่รักแค่เธอเก็บไว้ และจะไม่คิดมีใครอีกไม่คิดจะมีใคร โปรดให้ความรักจากคนที่แสนธรรมดา รอด้านหน้ายังว่างนะครับ ผมออกเทปเร็วฮะชุดแรกผม8 ขวบเท่านั้น ปีนี้เพิ่งจะ28เท่านั้นเอง
แสดงว่าข้างล่างนี้20 กว่าๆทั้งนั้นแหละฮะรู้มากกันแล้ว ไหนๆก็ขอมาเราจัดให้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะ เราจะเริ่มตั้งแต่เพลงแรกใหม่จนมาใหม่หมดเลยนะฮะ
ช่วยหาคนร้องแทนผมด้วยครับ ผมหิวข้าว
เรียบร้อยไปแล้วฮะคอนเสิร์ตวันนี้ ขอบคุณชาวแม่สอดนะครับที่ ต้อนรับเป็นอย่างดี ไม่คิด จริงๆแล้วนานมากไม่เคยมาที่นี่มาก่อนเลย ตอนนี้เป็นเวลา 4:52 น.นะครับ เราต้องตื่นแล้วเพื่อจะไปงานต่ออีกงานหนึ่งที่กรุงเทพ ที่สวนสันติชัยปราการนะครับ เคยตื่นเช้าอย่างนี้ไหมครับ
เคยครับ
เคยด้วยเหรอ
พี่ ก็ตอนมีครั้งหนึ่งไงขึ้นเครื่องบินไปไหนที่ตื่นเช้าที่ดูอาร์เซนอลแพ้บาเยิร์นจำได้ปะ ก็ไปสนามบินก่อนอะ
เราต้องตื่นเช้า
นานแล้วหลายปีแล้วใช่
ตี 4 ตี 5อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
จริงเพื่อน เครื่องบิน6 โมงไง6:30
แต่อันนี้วันนี้เรานั่งรถตู้
นั่งรถตู้
นั่งรถตู้กลับกรุงเทพอีกประมาณ7 ชั่วโมงนะครับ ว้าว
กำลังจะไล่เคาะอยู่
ทำไมนะ
กำลังจะไปไล่
ไล่เคาะตามห้องใช่ไหม
ใช่ครับ ตื่นแล้วครับ ฝั่งนี้ตื่นมาแล้วพี่
คิวอ่ะ
ตื่นแล้ว
อันนี้อยู่กับคิวใช่ไหม
มีพี่คิวแล้วก็พี่อุ้ย
ตื่นมาแล้ว นี่แหละกูห่วงห้องเนี้ย ห้องเนี้ยห้องนี้คือห้องไอ้ตู้กับไอ้เปียม
โอ้ย ไม่ได้นอนไม่ได้นอนไปแล้วพี่
ไปแล้วจริงเหรอไอ้อุ้ยยังอยู่นู้นอุ้ยยังไม่อยู่ยังไม่ได้ไปนี่รองเท้าก็ยังอยู่
ไม่มีใครเปิดเลยพี่
ห้องยังปิดไฟมืดอยู่เลยว่ะ
เท้าอยู่นอกเนี่ย
เออห้องปิดไฟมืดอยู่เลย สภาพสดชื่นกันทุกคนนะครับ นอนกันเต็มอิ่ม
ไม่อิ่มครับ
นอนเต็มตื่นอะไรนะนอนเต็มอิ่มตื่นเต็มตาอะไรอย่างงี้ป่าวะเขาเรียกอย่างงี้ป่ะ
ปกติตอนอยู่กรุงเทพป่านนี้ลุกขึ้นมาจงกรมนานแล้ว
ควันออกปากพี่
สูบบุหรี่
ไม่ใช่หนาวหนาวหนาว
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วบนเวทีก็เห็นควันออกปากอยู่
จริงเลย
จริง
ปกติเวลานี้ก็ทำวัดเช้าแล้วปกติ
แต่เมื่อคืนเฟ้นเลือดออกปากกันนะ เออ ถึงขั้นชี้คอ
2 ชั่วโมงเองทำไม
ถึงขั้นชี้คอ
จะสู้เปรียบครับพี่เปรียบจะไปสภาพนี้เลยใช่ไหมกลับกรุงเทพ
รถเราโลไอ้
รถเรารถผม แซงแซง แซง
เก็บทุกกล้องเลย ไม่มีกล้องแกเก็บทุกกล้อง
ตอนนี้ถึงไหนแล้วตอนเนี้ย นครสวรรค์ป่ะ
นครสวรรค์
อ๋อ
เลยนคร
เฮ้ยขากลับเร็วกว่าขาไป
สองแก้วได้นะคะ
เอ
45 45
ไม่ใช่ค่ะ42ค่ะ
อ๋อ
42
น้องบอกยังไม่ใช่มึงค่ะพี่
<laughs>